ว่า มันดีเด้อ พี่ลอก สวัสดีครับ เห็นพี่ตีแวะมาด้วยตะกี้ หลอกพี่สิไม่มีแรง ไม่มีแรงหลอกพี่หรอกกินข้าวยัง ปึ้ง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  กินเพิ่งเสร็จ
เรียนตรงนี้หน้าน้ำตาล
น้ำตาลแดง
หน้าดำ
เห็น
มียังจะทุกคนกลายเป็นคนสันดานบ่ดี
ความหมายว่าก็สิบ่มักในโตวีน่ะ
แม่นบอกนะตั้งแต่เริ่มที่ก็หัวเนี่ยมันยังบอกว่าถ้าเป็นมันบ่ไปมาให้ทันทีหมอแต่ว่าจะเป็นคนนิสัยบ่ดีมันบ่บอกแต่ว่าจะเป็นคนนิสัยบ่ดี
ความหมายว่าอาจสิมีแนวบ่ถูกใจบ่หรือว่าจั่งใดนี่
แม่น ถ้าคิดแบบว่าไปยามึงที่ประเทศที่ดีใจกันอยู่มึงก็ต้องบ่ทำเด็ก
บ่ดีของคนบ่มักเข้าใจความเข้าใจฟีลว่าบ่กินเส้น
บ่มาแต่ว่าคนเก็บคนจะเป็นคนของความสุข
บ่โอ้ยคนมันสิแก่อีซักมื้อนี้มึงแต่มันว่าอุ้ยซ้ำก็เว้าไปเลยไป แล้วกินอะไรยังไม่รู้
ตัวเองว่าเป็นคน บ่มีมาอีหยัง บ่หัวคือว่าตัวเองเป็นคนสันดานบ่ดี แต่ก่อนก็คือว่าธรรมดา
เดี๋ยวจะกินขนมจีนแต่ยังไม่ถึงเวลา อยากไปก็ไป สบายดีเด้อ กินได้แล้ว ยัง ประมาณตอนเที่ยง ค่อยกิน
มันบ่หัวคือว่าเป็นคนนิสัยบ่ดีมาบอกคำจา
ความหมายว่าบ่งบอกว่านางบ่มักอีนี่แรงจั่งซี้
บ่มักกูแต่ก็ว่ามันเกินไปบ่มีเขาก็ไปทางที่กู มันได้เริ่มที่ประกวดเนี่ยนะ มันจะเอามันยังจ่ายไม่ได้นะ สี่รอบเลย มาทำไม
อีนางเอายามัดผมให้ใหญ่เมื่อ แม่เอ้ย จะเป็นมึงขึ้นหม่องหลินเนาะหนูเนาะ ไปจะไปนั่งกองโต๊ะกองเตียงไป
กลายเป็นคนแบบไปเซ็ตแบบ
โอ้ มึงแต่หนานะติ นี่ นี่อยู่พื้นก็ได้เนี่ย นี่ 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 อยู่พื้นเนี่ย นั่น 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 เห็นบ่ เออ เป็นเด็กๆ เด็กน้อย ต้องหูตาบ่ดี เกิดมานี่เนี่ยก็ตาบ่ดีซั่นนะบ่ เฒ่าไปที่ส่ำใด คำเว้าผู้เฒ่าสมัยก่อน คำเว้าผู้เฒ่าสมัยก่อนที่บอกให้เฮาเวลาหาเครื่องบ่เห็น ซุมื้อนี้กูก็ได้มาใส่กับเด็กน้อย และในตอนนั้นที่เดินจากไป ขอในใจ รู้สึกว่าเหลือเกินจริงๆ ที่ฉัน ฝนตกอีกแล้วพี่อ้วนเอ้ย